ป๊าด พี่น้อง แบบใดนี่ <laughs> มาพ้อดงอันนี้เนาะ โอ้ย พุ้นน่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีจากสวิตเซอร์แลนด์เด้อจ้า มื้อนี้เฮาสิพามาเก็บผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ สิได้ยินบ่ <laughs> ไอเสียงน้ำ เสียงดังโพด นี่ เฮาพามาพ้อดงผักเสี้ยนจ้ะ นี่ นี่ นี่คือผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ พุ้นน่ะ คือดงผักเสี้ยนนะจ๊ะ นี่ นี่เลย มีแต่ผักเสี้ยนเลยนี่จ้ะ นี่ นี่ดอกขาวๆนี่จ้ะ ผักเสี้ยนเบิดเด้อนี่ นี่เลยดงผักเสี้ยน ก็สิเก็บไปดองจ้ะนี่ นี่เลยดงผักเสี้ยน เก็บไปดองกัน เก็บกันเลยนะจ้ะ เก็บกันเลย นี่ อ่อนๆ มื้อเช้า <laughs> มื้อเช้ามาย่างออกกำลังกายแล้วก็เลยมาพ้อจ้ะ นี่ ก็มาพ้อดงผักเสี้ยน <laughs> เช้าย่างออกกำลังกายในหมู่บ้านนี่ นี่เลยค่ะ ก็มาพ้อผักเสี้ยนเนาะ เขาว่าส่ำนี้กำลังดองแซ่บ นี่ละจ้ะ เก็บไปดองเบิ่ง ครั้งแรกเด้อนี่ เก็บ ครั้งแรกที่พ้อ ครั้งแรกที่ได้เก็บนี่ละจ้ะ นี่เลย เขาบ่ค่อยเห็นอัวเนาะ ก็สิเลือกเอาอันบ่อัว เอา นี่ ดงใหญ่อยู่เด้อนี่นะ นี่จ้ะ นี่เลย โอ้ โอ้ โอ้ย ก็ได้นะ นี่เลย ยอดอัวอยู่นี่ โอ้ย ดอกเด็ดบ่ได้ นี่เลยจ้ะ นี่ อุ้ย ตอนนี้ยังแน่นะ มีโตยังกับหูถากหน่อยหรือเปล่านี่ <laughs> นี่จ้ะ นี่เลย ก็เลือกเก็บเอา เลือกเก็บเอาเนาะ มาหมุนป่า <laughs> มาหมุนป่า หาเก็บผักเสี้ยน หาเก็บจนพ้อ <laughs> ทุกเทื่อก็ย่างออกกำลังกายอยู่นี่ แต่บ่เคยสังเกต บ่เคยได้แบบ บ่ได้แนม บ่ได้ฮู้ว่าแบบอันนี้กินได้จั่งซี้นะ มาก็พ้อดงแล้ว ดงผักเสี้ยน ไปเบิ่งฝั่งพุ้น ก็สิเก็บเลิกๆ ดีกว่า นี่เลย Bonjour นี่เลย นี่ ไปไงเนี่ย พุ้นนะ ดงผักเสี้ยนเฮา อากาศก็ดีเด้พุ้นนะ ลมวอยๆ จ้ะ อากาศดีคัก อุณหภูมิกะ 18 19 องศา อากาศดีแฮงจ้ะ แบบย่างใส่ชิลๆ เลยจ้ะ บ่ต้องใส่เสื้อแขนยาวเนาะ อากาศดี นี่เลย โอ้ย ถือสิมือสั่นจักหน่อยเด้อจ้ะ นี่ <laughs> ความสุขจ้ะ ความสุขอีกแล้ว นี่ครั้งแรกพร้อมเนาะ ที่ได้พามาเก็บ ได้เก็บกระเทียม เอ้ย <laughs> ได้เก็บกระเทียมมัน <laughs> ก็สิออกจากป่ากระเทียมบ่ได้บัดนี้ ได้เก็บมาพ้อดงผักเสี้ยนจ้ะ นี่ แต่เขาก็บ่ค่อยอัวคัก แต่ก็ได้อยู่นี่ ป๊าด พี่น้อง แบบใดนี่ <laughs> มาพ้อดงอันนี้เนาะ โอ้ย พุ้นน่ะ ดงผักเสี้ยนจ้ะ ดงผักเสี้ยน พุ้นน่ะ นี่จ้า พามาส่ำนี้ล่ะ พามาเก็บผักเสี้ยน เก็บไปดอง จั่งใดมื้อนี้ก็ขอลากันไปเพียงส่ำนี้เด้อจ้า แล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้อีหล่าน้อยแหน่เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า